เทวารัง อายาจถา สันติ หาสันตา ปาราชา คาชา ติกา เท เส ตุธรรมัง อนุกรรมปริมังปะชัง ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมมา ทรงฤทธิ์ที่ศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์ นมัสการประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม จุรีมาศพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐ วาระเลิศมโหรา ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปา ดสุธรรมาสอันรุจี ปวงชนป่าชานี้ท่านจงโปรดแสดงธรรม น มนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรมเทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเทิน
สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการ นับแรกเริ่มจำเดิมแต่เสด็จดับขันธะเข้าสู่พุทธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พรรษาปัจจุบันสมัยสิงหาคมมาศสุรทินวันที่สิบเอ็ดวันนี้วันจันทร์เป็นปัจจุบันการ พระพุทธศาสนายุการมีนัยยะอันท่านสาธุชนทั้งหลาย จะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉะนี้
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัส สะ สีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสสมา สีรังวิโส ทะเย ติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยาทิสังวปเตพีชัง เตทิสังละพเตพลัง กัลยาณกาลีกัลยาณัง ปาปกาลีจะปาปกันติ ก็โอกาสบัดนี้นะเจริญพรสาธุชน ชาวบ้านวังเคียน ท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกคนทุกท่านนะ จะได้รับฟัง พระธรรมเทศนาเป็นปุจฉาวิสัชนาสองธรรมาสนะ เนื่องในโครงการปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหามหาราชินีของเรานะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน กำนันประยุทธ์จันโอชา อ่ะ ประยุทธ์จันโอชาไม่ใช่ <coughs> สงสัยดูข่าวการเมืองมากไปหน่อยโยม <laughs> เออท่านกำนันประยุทธ์ชูสิงห์นะ มาเป็นประธานในพิธีนะ แล้วก็ญาติโยมได้มาร่วมกันจัดงานหลายวันแล้วล่ะนะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะ ก็เอาละนะขั้นจะพูดในอานิสังสกถามากเกินไปเวลาก็จะเจินเนิ่นช้า จะผ่านให้เสียโอกาสนะ ก็จะได้สมมุติ องค์เทศกันเลยก็แล้วกันญาติโยมนะปรโตธรรมเทสนัง ปรโตธรรมาสเนนิสินนังสมนามิ พระคุณเจ้าผู้เป็นสังฆบุตรพุทธทิโนรสมีนามปรากฏในพระพุทธศาสนา ผู้ที่นั่งสถิตประดิษฐานอยู่ณธรรมาสน์เบื้องหน้าของอาตมาภาพมีนามปรากฏในพระพุทธศาสนาว่าท่านพระอาจารย์ปรัชสุพจน์ ทัตตมโน เลขานุการเจ้าคณะตำบลบ่อแร่หนองขุ่นเขตสอง วัดหนองบัว นั่นหรือวัดปทุมธารามอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะ พระคุณเจ้ารูปนี้ญาติโยมนะ ถึงแม้ว่ารูปร่างจะขี้เหร่กว่าอาตมาแต่ว่าก็เสียงดีนะ <coughs> นะ ถึงแม้ว่าจะแก่กว่าอาตมาแต่ก็ความรู้ก็ไม่ได้แพ้กันนะความสามารถเป็นเอก เป็นศิษย์เอกของท่าน พระอาจารย์ พระครูวิชาญธรรมภานีนะหรือท่านอาจารย์ศรีโพ แห่งวัดหนองบัวนะ มีความรู้ความสามารถนักธรรมทางด้านธรรมนี่จบนักธรรมเอก การศึกษาทางโลกท่านจบปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตนะ เป็นจบปริญญาโทนะไม่ธรรมดาพระองค์เนี้ย นะ แต่ว่ายังเป็นพระลูกวัดอยู่เหมือนกันกับอาตมาเนี่ยญาติโยม นี่ท่านมาเทศ ก็จะให้ท่านรับหน้าที่ในพระสกวาทยาจารย์ มีพนักงานในการไต่สวนทวนถามข้ออัดข้อธรรมนะ ส่วนอาตมาภาพเป็นผู้มีความรู้น้อย ก็จะขอรับหน้าที่ใน หน้าที่ของพระปรวาทยาจารย์มีพนักงานในการคอยตอบปัญหา ตัสมาถาทโวเบื้องหน้าแต่นี้ขอคุณโยมทั้งหลายจงตั้งใจฟัง ด้วยสัจจะเคารพอันดีเทิน
เอาหรือยัง
ฮะ
ฟัง แนะนำ โอ้โห ยาวนะ
แนะนำดีไหม
ดีนะ
เอามายี่สิบ
ดีจริงๆฮะ
แนะนำดีเอามายี่สิบ
<laughs> แหมเริ่มต้นเริ่มต้นก็ขอเลยเหรอ <coughs> วันนี้ต้องขอประทานอภัยท่านมหา
เอากับ ครับ
และก็ญาติโยมด้วย
ครับ
เพราะว่างานเยอะจัด
อ่า
นะ เยอะจนงานเนี้ยนะธรรมาสแรกเลย
ฮะ เอ๊ะพูดยังไงงานเยอะธรรมาสแรก
อ้าว ก็งานหาไง หาที่แสดงยังไม่ได้
อ๋อ
ก็เลย
เอ๊ะพูดดีนะเนี่ย
พรรษานี้นะ เป็นธรรมาสแรกเขาเรียกว่าหาที่เจอ
อ๋อ
<laughs> หาที่เจอ
ไม่เป็นไร
ครับ
ที่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนแล้วเหมือนกัน
อ่าแต่
เป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วที่นิมนต์มาเนี่ย
แต่ดูวิว
คนอื่นเขาติดกันหมด
<laughs> ดูวิวแหมเจ้าเลยโยมนะมาตกใจ นึกว่าเขาสร้างกระท่อมอะไรเขาไว้ นะ ฟังเสียงโยมอาราธนาธรรมมาสิ โอ้โห พรหมาจะโลกา แหมอุ้ย เสียงเนี่ย ฟัง ฟังฟังนะเพราะจริงๆโยม นะ ไม่รู้ว่าโยม ร้องได้คนเดียวหรือเปล่า นะความจริงน่าจะช่วยกันร้องจะดีกว่านี้
นี่ นี่ หลวงพี่สุพจน์
ทำไม
มาเทศที่วัดวังเคียนนะอย่าไปเอาย่ามมา นี่
ฮะ นั่นเอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ต้องระดับนี้ครับ
จะไปปล่อยโคมหรืออะไร
ต้องไม่รู้อะไรซะแล้ว
นะ
มาเทศที่นี่ต้องระดับนี้นี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาให้เต็มถุงเนี่ยพอ
เอออ่ะ
เปล่าแล้ว ของเขาเอาไว้ใส่ขวดผมขโมยเข้ามา
อ๋อนี่จะเอาอย่างนี้เลยเหรอดูแล้วเนี่ยโอ้โห
อ้าวเอาอย่างนี้สิ
โยมเยอะจริงๆเลยโยม ต้องขอประทายอ่าขอขออภัยจริงๆโยมบางท่านมองไม่เห็นผม นะจริงๆนะท่านมหาท่านพูดแหมรู้สึกว่าจะยกตัวเองไปหน่อยหาว่าหล่อน้อยกับผมไปนิด นะ <laughs> เออจริงๆแล้วมันหล่อจริงๆโยม นะ อาตมาเนี่ยมันยังหล่อไม่ค่อยเสร็จ นะหล่อแบบเรียบๆหล่อแบบกลมๆนะ
หล่อแบบไม่น่าให้อภัยนะ
<laughs> อ่ะในเมื่อ เข้าสู่เนื้อหาสาระวันนี้ให้เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ ว่าอะไรนะ
ถามเลย ในเมื่อยกหน้าที่ยกตำแหน่งให้ผมเป็นผู้ถามผมก็ถามเลยวันนี้จะให้เท่าไหร่
อ๋อให้เป็นคนถามนี่ถามให้เป็นคนถามนี่ก็ถามเลยว่าให้เท่าไหร่
ครับ
น่าเกลียด
<laughs> อ๋อโยมบอกสามชั่วโมง
อ๋อ
เออ
นึกว่าถามว่าจะให้
อ๋อ
ค่าเทศเท่าไหร่ บอกได้เลยว่ามางานนี้นะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเวลา
งานฟรีครับ
นะ ฮะ
ฟรี
ฟรีเหรอ
เมื่อเช้านี้อาจารย์ผมมาเทศท่านก็ถวายหมดเลยถวายคืนหมดเลย
เหรอ เออ เดี๋ยว องค์นี้เดี๋ยวลองถวายใหม่กันแล้วกัน <laughs> นะอ่ะ เมื่อสักครู่นี้ขึ้น นะธรณีบทต้นว่าสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยก็ถามท่านมหาท่านผู้รู้
ครับ
ว่ามันแปลเป็นภาษาไทยมันได้ใจความว่าอย่างไรบ้าง
สีเลนะสุขติงยันติ
ครับ
สีเลนะโภคสัมปทา
ครับ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
ครับ
ถามว่าแปลว่าอะไร
ครับในเมื่อมีประโยคธรรมถึงเจ็ดประโยค
อ๋อ
นะ ต่อไปก็จะเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบ
ไม่
นะ
ไม่ถึง มันมีแค่เก้า
<laughs>
สีเลนะสุขติงยันติเนี่ยนะ
ครับ
เขาแปลว่า คนทั้งหลาย จะไปสู่สุคติได้ก็เพราะศีลเนี่ย
ครับ
สีเลนะโภคสัมปทา ปรารถนาโภคสมบัติได้ก็เพราะศีลนะ
อ๋อ
สีเลนะนิพพุติงยันติเนี่ย แม้กระทั่งจะไปนิพพานได้ก็เพราะศีล
ครับ
อ่า
และศีลมันมีกี่อย่างล่ะเนี่ย
โอ้ ศีลนี่หลายอย่างนะ มีศีลถ้าพูดตรงๆก็มีอยู่สองอย่างเท่านั้นแหละศีลเนี่ย
ครับ
มีอาคาริยศีลกับอนาคาริยศีล
มันยังไงมั่ง
ก็ศีลของนักบวชกับศีลของชาวบ้านไงนะ เออ
อ๋อ
ศีลนักบวชก็ศีลแปดขึ้นไป
ศีลแปด
ศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ดเนี่ย
เหมือนกับนุ่งห่มขาวนี่หรือเปล่า
อ่านุ่งขาวเนี่ยเขาเรียกว่าศีลนักบวชถือศีลแปด
อ๋อ
บวชศีลจรินีหรืออุโบสถศีล
ครับ
อืม แล้วก็ศีล
ชาวบ้านล่ะ
ชาวบ้านนี่ก็คือศีลห้านะ
อ๋อ
ให้ยึดถือปฏิบัติกันเนี่ยศีลห้าเนี่ยศีลชาวบ้านเรียกว่าอาคาริยศีล
อ๋อ
ศีลของคนที่ยังครองเรือนอยู่
ครับ แม้ปัจจุบันนี้เขามีเขาเรียกว่ามีข่าวมีประชาสัมพันธ์มีโครงการให้หมู่บ้านรักษาศีลห้าอย่างเงี้ยนะ
อ่าอย่างงั้นติ
อ๋อเอาอย่างนี้
ครับ
ในเมื่อขึ้นประเด็นอย่างนี้อ่า ช้าไปก็จะเสียเวลา
ครับ
เพราะว่าให้เวลาแค่สามชั่วโมงปกติเขาเทศกันข้ามวันข้ามคืน
อ่า
นะ เทศตั้งกระบ่ายโมงยันนู้นเลย หกโมงเช้า
คงจะอยู่ไม่ไหวอ่ะ
ฮะ
หิวข้าว
<laughs> นะวันนี้นะเราก็จะมาเทศเรื่องศีล
ครับ
ก่อนที่จะเทศ
เอายกเอาเรื่องศีลให้ญาติโยมฟังบ้างกันเถอะ
ครับ
โอ้หากินง่ายนะ
จะได้จะได้สมสมัย
อ่า
สมกับโครงการบางคนญาติโยมบางคนเขาไม่รู้ว่าโอ้อานิสงส์ของศีลเนี่ยบางคนอู้ยที่วัดเป็นกันท่านมหา
ครับ
ให้ถือศีลห้าข้ออุ้ยไม่เอาแล้วหลวงพ่อ
อืม
ทำไมอ่ะ มันหนักหรือไงห้าข้อเนี่ย
อืม
มันหนักกว่าแบกข้าวแบกอิฐแบกปูนหรือไง เขาบอกไม่หนักหรอกมันถือลำบากมันอึดอัดว่างั้น เออเรามา
ถือศีลมากๆอึดอัด
ครับเขาว่าอย่างนั้น มันเหมือนกับมีข้อบังคงบังคับเยอะแยะมากมาย นะแต่อานิสงส์ต่างๆแต่ละข้อแต่ละข้อนั้นมันมีอยู่ใช่ไหมท่านมหา
ครับ
นะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระในเรื่องของศีลเดี๋ยวเรามาไหว้ครูกันซะก่อน
ไหว้ครู
ครับก็คือการแหล่พรวอร์มเสียงลองเสียงเห็น มัคคทายกประกาศเป่าเป่าเป่า ว่าวันนี้มีเทศแหล่สองสมมาตรโดยพระอาจารย์มหาอาทิตย์นะพระประหลัดสุพจน์ตะมโนไม่รู้ว่าเขาจะใส่กันเทศเท่าไหร่
อ่า ครับ อ่า
นะบางคนก็มาแล้วแวบแวบแวบนะเห็นแวบแวบนะสงสัยแบงค์จะไม่ค่อยโต มีสีเขียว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 ว่างั้น เดี๋ยวมาลองเสียงเขาบอกบางคนก็ยังไม่ใส่ บอกเดี๋ยวต้องดูเสียงฟังเสียงซะก่อน
อ๋อ
นะจะได้ดีหรือไม่ดีก็อีกตรงแหลกครูนี่แหละ
อ๋อไหว้ครูเนี่ยนะ
นะ ครับไหว้ครู เดี๋ยวเราช่วยกันคนละหมุบคนละหมับ
งั้นต้อง ฮะ
อ่าคนละท่อนสองท่อนอะไรเป็นการวอร์มไหว้ครูร่วมกัน
เอาไม่มีปัญหา
เอาอย่างนั้นดีเนาะ
ครับ
นะ ณโอกาสนี้ สองอาตมามีนามสมยาสมมตินาติสอง ได้ยกหน่อเอาธรรมขึ้นมา ดำรง แทนเอกองค์ พระศาสนาสันดาขอกล่าวตโย พอเป็นนาสังเขปตามที่ได้เสพและได้ศึกษา ท่านมหา
ว่า
ทำไมไม่รับช่วยมั่งเล่า
อ๋อให้ผมช่วยเหรอ
ก็บอกแล้วคนช่วยกันคนละหมุบคนละหมับ
อ๋อให้ช่วยว่างั้น
คนละตอนสองตอนคนละท่อนสองท่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เข้าใจ
ฮะ
ผมผมไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจยังไง
เออเอาเข้าใจแล้วเอาเอามาขึ้นมา
อ๋อได้ขึ้นใหม่นะ
อ่าช่วยกัน
อ๋อช่วยกันนะณ
เออ
โอกาสนี้
เออ เงียบทำไม
ท่านมหา
ทำไม
ไปช่วยอะไรอย่างนี้เล่า โอ้ไม่ช่วยหมายถึงว่าตรงไปคนละท่อนได้ยังไม่ถึงท่อน
อันนี้ นี่ นี่ผมช่วยนี่ก็ นี่ไม่ถูกใจอีกเหรอเนี่ย
<laughs> มันยังไม่ถูกล่องอะติ ยังไม่ถูกที่ช่วย
อาจารย์สุพจน์
ครับ
หลวงพี่เคยฟังเขาสวดสังฆหะไหม
อ๋อ
ตัวเองก็เป็นนักสวดไม่ใช่เหรอสังฆหะ
ใช่
เขาสวดกี่องค์
เขาสวดสี่
สี่องค์
ครับ
เขาสวด คนละทีหรือเขาสวดพร้อมกัน
อ้าวหมายถึงบางบางทีองค์เดียวบางทีคู่
เออเขาสวดพร้อมกันใช่ไหม
ครับ
เคยฟังเขาสวดพระอภิธรรมไหม
เชยครับ
เขาสวดคนละองค์คนละทีหรือเขาสวดพร้อมกัน
มันไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า
อีนั่นมันสวด
อ้าว
อีนี่มันร้อง
ไอ้สวดมันก็เนื้อเดียวกันไอ้ร้องมันก็เนื้อเดียวกันมันไม่น่าจะต่างกันนะผมว่า
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลองเทศอย่างนี้โยมก็จะฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องยังไง
อ่า เดี๋ยวเอาคนละท่อนตี
ก็ทีสวดพระอภิธรรมไม่รู้เรื่องยังนั่งฟังกันได้อะ
ไอ้นั่นมันประเพณีเขาเออประเพณีศาสนาพิธีเขาให้ใช้อย่างนั้น
ฮะ
แต่เวลาเทศเนี่ยเขาให้เทศทีละองค์ทีละท่อนทีละตอน
อ๋อ
ผัดกันขึ้นผัดกันลง
จะเอาอย่างนั้นนะ
มันเป็นอย่างนั้น
ก็พูดอย่างนี้ซะตั้งแต่แรกผมก็เข้าใจแล้ว
<laughs> อ่ะเอานะณโอกาสนี
ตัว้อาตมา
มีนามส
ส มยา
มยา
อ้าวก็รับดิ
ฟังโยมงงไปหมดเลยนะ
โยมจะมางงอะไรก็คนละท่อนเนี่ย
ฟัง ฟังเอาคนละท่อนคนละเอาเวลาทิ้งเสียงยาวๆแล้วมาหาก็ค่อยรับกันแล้วกันเอา
คุยกับคุยกับพระนี่ เอาเอาตามใจเอาเอาแบบไหนก็เอา
เอาอย่างนี้นะ
อ่า
<coughs> เอาใหม่นะ
ครับ
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
<laughs> ณโอกาสนี้สองอาตมา มีนามสมยาสมมุตินาติสอง ได้ยกหน่อเอาธรรม ขึ้นมา ดำรง แทนเอกองค์ พระศาสนาสันดาขอกล่าวแต่โย พอเป็นนาสังเขปตามที่ได้เสพและได้ศึกษา
รับตอนนี้เลยใช่ไหม
<laughs>
เอาตอนไหนตอนนี้เลยใช่ไหม
เออ ครับ
เอาใหม่เอาใหม่
โครกล่าวแต่โย พอเป็นลาสังเขปตามที่ได้เสพและได้ศึกษา
ประคาประคองฉลองศรัทธา ของท่านทานา ทิพนบด
พอีท่านจงเจตนักอยากจะฟังเทศทานนิมนต์สองฉันมาเทศวันนี้
ฉันผู้ สันแดงขอแจ้งคันดี แด่โยมที่มีก็จิตโส พันนา
เพราะการเทศนี้มีอยู่สองอย่างขอโยมจงตั้ง ปฏิ ปทา
นาที่เรียกธรรมาปมานิกาการเท ศนานี่ไม่ต้องใช้ ทำนอง
ส่วนเรียกโคสับปมานิกาการเทศนาต้องใช้นอทำนอง
อย่างไรก็ตามประธามนาทั้งสองถึงร้องไม่ร้องก็ได้ผล เท่ากัน
อาศัยเหตุว่าศรัทธาเป็นใหญ่ คือหนึ่งทำใจ ของยอมให้มัน
โยมอย่าปล่อยใจ ให้ไปฟุ้งซ่านการฟัง ธรรมนั้นก็คงจะเกิดผลด
มีโนปุพังนึกกึกนึ
เดี๋ยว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 
ก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ทำไม
ทำอะไรอึกอือก็คือเนี่ย
ลืมเนื้อสิ
กูว่าแล้ว
<laughs> มัวหลับหูหลับตามองไม่ทันนะก็เลยเอาไว้ก่อนอึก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 ไว้ก่อน
เอาเอาเอาใหม่ตั้งใจให้ดี
อะไรก็ไม่ได้ก็กิ้งก่ากิ้งกือนะ
อ๋ออาจารย์เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ
ใช่อย่าให้มันอะไรเสียงมันขาด
เคล็ดลับ
<laughs> มโนปุพังหนึ่งกึกหนึ่ง คำมาธรรมาใจเป็นหัวหน้า การฟังธรรมนี้
ท่านใจจดจ่อนานต่อพระบาลีฟังธรรมมาด้วยดีก็คงจะเกิดปัญญา
นาถาปัญญาเกิดประเสริฐยิ่งนักจันได้รู้จักเออในกองสังขาร
ของปวงเราท่านที่พลัน เกิดมาเป็นหญิงไม่ว่าเป็นชายก็ตาม
กายเกิดย่อมแก่นักมันไม่แน่ตรงไหนเกิดแก่เจ็บตายทุกรูปมาทุกนาม
ต้องใช้ปัญญานะเอามาช่วยค้ำมาทุกรูปทุกนามเกิดแก่เจ็บตาย
ต้องใช้ปัญญารักษาตนเองให้รู้จากเพลงสังขารเป็นไป
นาทาสิ้นปัญญานะไม่ว่าผู้ใดนะท่านอุปนะปัมไมก็เหมือนดังคนนะเสียตา
นาพอเหตุฉะนั้นโอกาสฟังธรรมเป็นเครื่องแนะนำให้ใช้นาปัญญา
นาถ้าปัญญา